ธุรกิจโฆษณาในวันนี้นะคะเปลี่ยนไปมากนะคะบทบาทของนักโฆษณาและนักการตลาดก็เปลี่ยนไปด้วยเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เวลาเราพูดถึงโฆษณาเนี่ยเราต้องนึกถึงผู้คนเป็นสำคัญนะคะวันนี้ผู้คนเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เปลี่ยนไปอย่างมากมายเลยนะคะเราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยผู้คนสามารถที่จะรับข่าวสารจาก เทคโนโลยีต่างๆที่เปลี่ยนไปเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่ามันมี ช่องทางที่คนจะรับข่าวสารเนี่ยไม่กี่ช่องทางนะคะวันนี้เราจะได้ยินและคุ้นเคยกับคำว่า multi screen มันคืออะไรนะคะมันก็คือสกรีนที่คนเขาดูนะคะเมื่อก่อนเนี่ยดูทีวีที่บ้านกับพี่น้องกับพ่อแม่นะคะเดี๋ยวนี้ก็ต้องเดินทางมาที่ออฟฟิศก็จะมีสกรีนอีกอันนึงคือสกรีนคอมพิวเตอร์นะคะระหว่างเดินทางมาอะไรคะสกรีนที่3ก็คือโทรศัพท์ใช่ไหมคะมือถือนี่ลืมไม่ได้มี research บอกว่าถ้าคนออกจากบ้านแล้วลืมมือถือเนี่ยเขาไม่สามารถจะมีชีวิตในวันนั้นต่อไปได้นะคะก็ต้องกลับไปเพื่อที่จะเอามือถือมาเพราะว่ามือถือเนี่ยมันคือเป็นสกรีนอีกสกรีนหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถที่จะรับข่าวสารได้นะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารด้านใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นบันเทิงไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นการ เขียนบล็อกของตัวเองนะคะเพื่อแสดงความรู้สึกหรือความคิดเห็นต่างๆสกรีนต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีแท็บเล็ตออกมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละคือ multi screen ที่ทำให้พฤติกรรมการรับสื่อของ โลกดิจิทัลวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะสิ่งนี้สำคัญที่สุดและมันทำให้มีผลกระทบกับบทบาทของนักโฆษณาและนักการตลาดที่ต้องการจะทำการสื่อสารหรือการสร้างแบรนด์หรือสร้างยอดขายกับผู้คนเหล่านี้นะคะเราต้องเข้าใจเขาก่อนเลยว่าเขา รับข่าวสารยังไงไม่ใช่อีกต่อไปที่เขาจะกลับบ้านไปดูสปอตโฆษณาของเราทางทีวีอีกแล้วนะคะกลับไปเนี่ยแม้แต่ทีวีนะคะมันก็เปลี่ยนไปด้วยวันนี้เนี่ยกสทช.ให้ใบอนุญาตในเรื่องของ Satellite แล้วก็เคเบิลทีวีออกมาและยังมีดิจิทัลทีวีอีก48ช่องนะคะ Satellite กับเคเบิลนี่ก็รวมกันแล้วเนี่ยมากกว่า200ช่องอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยสำคัญในเรื่องของช่องทางก่อน ในเรื่องของแพลตฟอร์มที่ขยายวงออกไปเยอะแยะมากมายนะคะและข้อสำคัญสำหรับคนโฆษณานี่ก็คือในเรื่องของคอนเทนต์เพราะเราจะต้องทำคอนเทนต์นะคะที่จะทำให้คนมารักมาชอบแบรนด์ของเรานะคะหรือว่ามาซื้อสินค้าของเราเพราะฉะนั้นจะทำยังไงดีวันนี้ในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่า ในเมื่อคนอยู่กับมือถือตลอดเวลาเนี่ยทำไมประเทศไทยถึงเป็นประเทศที่มีคน จำนวนคนใช้ Facebook มากที่สุดในโลกนะคะหรือหนึ่งในจำนวนประเทศที่มากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะเมืองไทยนี่เป็น ประเทศไทยเป็นประเทศที่ สามารถที่จะรับสื่อเทคโนโลยีใหม่ๆนี่อย่างรวดเร็วมากมายนะคะคือ ไม่ว่าจะเป็น รายการที่เป็นทางด้านการบันเทิงก็ดี The Voice หรือว่า Thailand Got Talent นะคะที่เขาพยายามสร้างคอนเทนต์ออกมาเพื่อจะให้ มีความ น่าสนใจและดึงดูดคนมาจาก การบันเทิงต่างๆ เพราะว่าบันเทิงนี่มันมีหลายรูปแบบมากเนี่ยคนก็จะรับสื่อจากตรงนั้นได้รวดเร็วนี่คือโดยสรุปก็คือพฤติกรรมของผู้คนที่เปลี่ยนไปอย่างมากมายนะคะตามเทคโนโลยีที่มันถึงกันอย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าดูในอุตสาหกรรมโฆษณานะคะเราจะเห็นว่า งบประมาณในการทำโฆษณานะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตถึง 12% นะคะซึ่งก็เป็น Double Digit นะคะจะเห็นว่าเงินโฆษณาทั้งหมดเนี่ย 120,000 ล้านบาทนะคะที่จบในปีที่แล้ว และเราก็ยังคิดว่าปีนี้เนี่ยก็จะเติบโตเป็น Double Digit อีกทีนี้ส่วนที่สำคัญที่เราควรจะมองเนี่ยก็คือว่าเงินโฆษณาทั้งหมดเนี่ยเมื่อแบ่งชิ้นเค้กแล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าการเติบโตของทีวีซึ่งเราคิดว่าเป็น mass media เป็น media ที่เราจะต้อง ใช้เงินกับการโฆษณาทางทีวีอย่างเดียวเนี่ยมันเติบโตแบบลดลงนะคะแต่ในส่วนของดิจิทัลนะคะเท่าที่มอนิเตอร์ได้เนี่ย เติบโตอย่างสูงมากเลยนะคะเป็นกระโดดเลยนะคะเป็น 100% ด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็ ในส่วนของ ที่ตกลงนะคะสื่อเดียวก็คือ magazine คือคนเนี่ยจะดูและอ่านทาง อินเทอร์เน็ตมากกว่านะคะทางแท็บเล็ตที่เขามีทางมือถือที่เขามีวันนี้เนี่ยความรู้อยากรู้อะไรก็ Google เข้าไปก็รู้หมดแล้วอยากอ่านหนังสืออะไรก็เข้าไปในนั้นได้หมดแล้วนะคะตรงนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่ลดลงแต่ magazine เนี่ยก็ปรับตัวโดยการที่เขาก็มีเป็น e-magazine ของเขาขึ้นมานะคะในหลายๆฉบับหรือแม้แต่หนังสือพิมพ์เองก็เป็นเช่นนั้นในส่วนที่เติบโตและน่าจับตาสังเกตดูก็คือในส่วนของโรงหนังนะคะแล้วก็ in-store media แล้วก็ outdoor media นะคะตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันมี ผลวิจัยออกมาว่าคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านมากขึ้นนะคะในแต่ละวันนี้แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยเมกะโปรเจกต์ก็ผุดขึ้นมากมายนะคะอย่างเมกะบางนาแล้วก็อีกหลายๆโปรเจกต์ที่สร้างขึ้นมามันก็จะมีโรงหนังอยู่ในนั้นนะคะก็จะมีกลุ่มโรงหนังที่ทำให้ คนโฆษณาเนี่ยก็หันไปใช้เงินนะคะในการโฆษณาทางโรงหนัง แล้วก็มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ด้วยที่เขาดูหนังกันนะคะสิ่งที่สำคัญในเรื่องของ in-store ก็คือ เงินที่ใช้ในการพูดกับ ผู้คนหรือผู้บริโภคก่อนที่เขาจะซื้อสินค้าเนี่ยกลายเป็นว่าการตัดสินใจณจุดขายเนี่ยสำคัญมากๆ เราเดินเข้าห้างไปเนี่ยนักโฆษณาต้องเข้าใจนะต้องทำการวิจัยกันมาเลยว่าตั้งแต่เขาออกจากบ้านเนี่ยอย่างสมมุติว่าเขา plan ที่จะซื้อแชมพูยี่ห้อหนึ่งแต่ว่าเขาเดินออกจากบ้านมาเนี่ยก็จะเห็นสื่อโฆษณาเต็มไปหมดนะคะแล้วก็เข้าไปในห้างเนี่ยนี่คือจุดที่เขาจะตัดสินใจณจุดขาย กลับกลายเป็นจุดที่สำคัญมากๆ ที่นักการตลาดและนักโฆษณาให้ความสนใจ แล้วก็ลงเงินไปที่จะลงทุนตรงนั้น เพราะว่าพอเดินไปที่ shelf ของที่เขาต้องการจะซื้อเนี่ยเขากลับเปลี่ยนใจได้เพราะอะไร เพราะมันมีอะไรที่มาล่อซื้อเขามากมายหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คือ เทรนด์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยจริงๆแล้วที่พูดว่าเท่าที่มอนิเตอร์ได้เนี่ยก็ขึ้นมาอย่างมากมาย เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดกันว่า social network เนี่ยทำไมเราถึงมีคำว่า viral marketing ก็คือว่ามันสามารถที่จะแผ่ขยายไปเหมือนไวรัสเลยนะคะ เพราะว่าคนหนึ่งเขียนบล็อกมาเรื่องหนึ่งหรือเขียนไม่ว่าจะเป็น topic เรื่องการเมืองหรือเรื่องสัตว์เลี้ยงหรือเรื่องอะไรที่คนสนใจเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะส่งกันไปใน Facebook หรือ Twitter หรือในสื่อที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยแป๊บเดียวสามารถ แผ่ขยายออกไปได้เป็นเรือนล้านนะคะ แล้วก็สามารถจะออกไปจากประเทศนี้ไปสู่โลกด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คืองานที่บทบาทของนักโฆษณาก็ต้องเข้าใจว่าผู้บริโภคเขาเป็นแบบนี้นะ เราจะพูดกับเขา 1. ผ่านช่องทางไหน 2. ด้วยคอนเทนต์อะไรนะคะ และคอนเทนต์นั้นเนี่ยวันนี้สำคัญเข้าไปลึกซึ้งเข้าไปอีกว่า วันนี้เราไม่สามารถจะเป็นนักโฆษณาที่พูดถึงแบรนด์ โดยที่บอกว่าแบรนด์นี้ทำหน้าที่คุณแบบนี้อีกต่อไปนะคะ วันนี้เนี่ยเราบอกกันเลยว่าผู้คนหรือผู้บริโภคเนี่ยสร้างโฆษณาด้วยตนเองด้วยซ้ำไปนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของ Social Network เนี่ยผู้บริโภคสามารถที่จะ ทำสปอตหรือทำหนังสั้น หรือเขียนเรื่องราวให้ แบรนด์แบรนด์นั้นเนี่ย จะดีหรือจะไม่ดีได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าไปทำความเข้าใจเหมือนกันว่าอะไรที่มันสำคัญอะไรที่มันเป็น Critical issue ที่ประเด็นที่สำคัญที่เราควรจะต้องระมัดระวังหรือเราจะต้องเข้าไปสนใจแล้วก็เข้าไปทำให้มันดีที่สุดนะคะแล้วก็แบรนด์วันนี้ บอกได้เลยว่าไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ที่เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการในแง่ของสินค้าได้อย่างเดียวแบรนด์จะต้องสร้างสัมพันธ์กับผู้บริโภคในระยะเวลาที่ยาวนานคือจะต้องพูดกับเขาเหมือนกับพี่พูดกับน้องเพื่อนพูดกับเพื่อนหรือว่าครูพูดกับนักเรียนนั่นคือความสัมพันธ์ที่ผู้บริโภคจะต้องมีต่อแบรนด์นะคะแล้วแบรนด์นอกจากนี้เนี่ย คนจะรักจะชอบแบรนด์แบรนด์นั้นต้องเป็นคนดีด้วย มันก็ก้าวไปถึงในเรื่องของ CSR นะคะ CSR คือการทำความดีให้สังคมแต่มันจะต้องมีความจริงใจมันจะต้องมีความต่อเนื่อง ดิฉันคิดว่างานโฆษณาเนี่ยเรา เนื่องจากว่าเราต้องมองด้วยว่างานโฆษณาในประเทศไทยเนี่ยเอเจนซี่ส่วนใหญ่นะคะที่เป็น ที่ดูแล budget โฆษณาของลูกค้ากว่าครึ่งเกินครึ่งเนี่ยนะคะเป็น บริษัทข้ามชาติคือ multinational agency เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่ มีองค์กรต่างๆเหล่านี้อยู่เนี่ยเราจะค่อนข้างคุ้นเคยกับการทำงานหลายๆประเทศนะคะยกตัวอย่างเช่น เราในแต่ละบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติเนี่ยทำงานชิ้นหนึ่งนะคะอย่างโฆษณารถยนต์หรือโฆษณาแชมพูหรือโฆษณาเครื่องดื่มนะคะทำงานชิ้นหนึ่งแต่ใช้ตัวแสดงแล้วก็ใช้ผู้กำกับในหลายๆประเทศเพื่อที่จะใช้ budget เนี่ยให้คุ้มค่าและมี return of investment ที่คุ้มค่าที่สุดก็คือเราใช้โฆษณาเรื่องนี้เพื่อที่จะ ฉายนะคะแล้วก็ไปออกอากาศนะคะในหลายๆประเทศอันนั้นเราเรียกว่า regional copy หรือ regional commercial ก็คือ TV commercial หรือว่างานโฆษณาใดๆก็ตาม หรือแม้แต่วันนี้เราเนี่ยเมืองไทยเนี่ยเป็นหับสำหรับการทำแม้กระทั่งอีเวนต์และ PR ด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะมี template อันนึงแล้วบอกว่าถ้าแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยซึ่งเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ที่เป็น ขายในหลายๆประเทศเขาก็จะเอาเงินมาให้มัน มีการใช้เงินอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็มี การลงทุนที่คุ้มค่าเนี่ยเราก็สามารถจะทำ template เพื่อที่จะบอกว่างาน PR ชิ้นเนี้ย สามารถที่จะไปออกนะคะด้วยไอเดียเดียวกันในหลายๆประเทศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือกลับไปที่จุดที่ว่า ตรงงานโฆษณาเนี่ยเรามี ความคุ้นเคยกับการทำงานแบบนี้อยู่แล้วนะคะแต่ก็ใน10ประเทศเนี่ยก็จะมีส่วนของ CMLV นะคะก็คือ กัมพูชาลาวพม่าเวียดนามนะคะที่เขาจะเป็นน้องน้อยกว่าถ้าสมมุติเราจะมาดูว่า ประเทศไทยเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนอันนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นะคะที่จะบอกว่าถ้าจะพูดถึงงานโฆษณา โดยเฉพาะเจาะจงเนี่ยเราสามารถจะเอา know how เอาความรู้ความสามารถเอาบุคลากรนะคะเอา knowledge ต่างๆที่เรามีอยู่ในบริษัทที่เป็นบริษัท headquarters ของเราเนี่ยมาช่วยเหลือกับเขาได้นะคะทีนี้กลับมาเรื่องใน การรับมือของ AEC เนี่ยฉันคิดว่าตรงนี้สำคัญตรงที่ว่าพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะต้อง ร่วมมือกันอย่างไรให้มันไม่เป็นผลเสียในอนาคต อันใกล้อนาคตกลางและอนาคตอันไกลนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องดูในเรื่อง ของกฎหมายที่ทุกประเทศจะต้องร่วมกันและตกลงในเรื่องกฎระเบียบเดียวกันนะคะจะต้องดูในเรื่องของ copyright ที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันว่า copyright ของแต่ละประเทศเนี่ย ของใครเป็นของใครและเราจะควบคุมยังไงนะคะในเรื่องของ แรงงานข้ามแดนก็สำคัญนะคะวันนี้เนี่ยจะเปิดหมดแล้วก็ ดิฉันคิดว่ามันเป็นโอกาสนะคะเป็นความท้าทายที่จะทำให้เกิดขึ้นในเรื่องของคอนเทนต์ก็สำคัญว่าวัฒนธรรมของในแต่ละ ประเทศเนี่ยเราจะทำยังไงให้ สมดุลนะคะแล้วก็ให้ถูกต้องถูกควรที่สุดการดูแลกำกับตัวเองในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะต้องพูดกันให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำให้ดีเนี่ยมันจะเกิดผลเสียในอนาคตได้นะคะ เรา ประเทศไทย เราสามารถเป็นหับใน AEC นี้ได้เลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะด้อยกว่าเขาเนี่ยก็ในเรื่องของภาษา ความที่เมืองไทยเนี่ยไม่เคย เป็นเมืองขึ้นของใครอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่มันก็มีสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงและพัฒนาให้เท่าเทียมคนอื่นคือในเรื่องของภาษานะคะคือตอนนี้รัฐบาลก็มีนโยบายอยู่ก็ดิฉันหวังว่าคงจะทำให้ ก้าวขึ้นมาได้ทันคนอื่นเขาแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยี เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยเราเนี่ยเพิ่งจะ สรุปเรื่อง 3G กันนะคะในประเทศ ในภาคพื้นเราเนี่ย หลายๆประเทศอย่างสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์อินโดนะคะหรือหลายประเทศในอาเซียนเนี่ยเขาอาจจะไปไกลกว่าเราแล้วนะคะเราควรจะต้องปรับปรุงในเรื่องนี้